สวัสดีครับญาติสนิทมิตรสหายนะครับแฟนรายการช่องเจกมากาเสะนะครับผมเจกมากาเสะครับวันนี้อยู่ที่วัดหลักสี่หลักสี่ดอนเมืองครับผม ก็พอดีผ่านมาทำงานทางดอนเมืองนะครับก็แวะไหว้พระครับเห็นเจดีย์เนี่ยครับ ก็จะแวะมาพาเพื่อนๆมาเที่ยวนะครับวัดหลักสี่ครับผมหลักสี่ดอนเมืองครับ พอดีผ่านมาทางนี้นะครับทำงานก็มาเจอวัดนี้วัดใหญ่วัดสวยเลยนะครับ นี่ก็กำลังปรับปรุงกันอยู่นะครับเป็นมณฑปหลวงพ่ออะไรนะครับ กำลังปรับปรุงกันอยู่พอดีเดี๋ยวผมพาไปกราบพระในโบสถ์ด้วยครับพอดีนี่เดินเข้ามาท้ายท้ายวัดก่อนเลย นะมาถ่ายอะไรให้เพื่อนๆดูพอดีเห็นเจดีย์ไง นะครับก็มาถ่ายเพื่อนๆดูก่อนกำลังบูรณะอยู่นะครับเพื่อนๆ ข้างในเจดีย์ก็จะมีโอบมีสมเด็จโตนะครับผม อ๋อมีพระบรมสารีริกธาตุนะครับนี่ อ๋อนี่ข้างบนมีพระบรมสารีริกธาตุนะครับ สาธุสาธุสาธุครับขอข้าพเจ้าและแฟนรายการช่องอาเจกมากาเสะทุกๆคนทุกท่านนะครับ ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องที่คิดนะครับผมเงินทองมั่งมีไหลมาเทมาครับ โชคลาภไม่มีครับปลอดภัยปลอดภัยครับทุกคนทุกท่านครับผม นี้อาจจะสั้นหน่อยนะครับวันทำงานด้วยนะครับวันหวยออกด้วย นะธุระหลายเรื่องเลยนะครับผมก็ เดี๋ยวไปครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในโบสถ์กันครับแล้วเราไปกราบพระไอ้ตรงจุดที่เขากราบ ที่เขาเตรียมไว้ให้กราบพระนะครับตรงนี้ไม่ใช่นะครับผมพาเพื่อนๆมาเที่ยวเฉยๆนะครับ เห็นสวยดีนะครับ นะเดี๋ยวเราจะไปตรงนู้นกันนะครับ โอ้วัดหลักสี่ดอนเมืองนี่นะครับต้องพูดได้เลยว่าเป็นวัดที่ใหญ่มากๆนะครับแล้ว มีสิ่งปลูกสร้างสวยงามมากนะครับมีจุดเช็คอินสวยๆเยอะเลยนะครับไปเดี๋ยวเราไปกราบพระตรงนู้นกันนะครับ ก็ในส่วนของตรงนี้นะครับหลังโบสถ์นะครับก็มีจุดบูชาท้าวเวสสุวรรณนะครับพระราหูนะครับ มี ชูชกนะครับพ่อชูชก เนี่ยตรงนี้เป็นเสมาโบสถ์นะครับนี่เราอยู่ที่โบสถ์แล้วนะครับ นี่ นี่นะครับ อ่าตรงนั้นเป็นจุดกราบพระที่เขาเตรียมไว้ให้นะครับแต่เราจะเดินขึ้นโบสถ์ก่อนนะครับเราจะเดินเที่ยว ให้ทั่วนะครับยกเว้นกุฏิพระนะครับเราไม่ไปถือว่า มันบุกรุกความเป็นส่วนตัวของพระท่าน จะปฏิบัติกิจสงฆ์อะไรจะไม่ถนัดนะครับผมไม่เข้าไปนะครับผมจะเข้าแค่โซนทางนี้นะครับ แค่ถ่ายความสวยงามแล้วก็จุด อ่า จุดไหว้พระจุดเช็คอินจุดเที่ยวอะไรอย่างงี้นะครับ ไปครับเดี๋ยวเราเข้าโบสถ์กันนะครับ โหระฆังวัดนี้เอาอะไรทำเนี่ย <laughs> เหมือนถังแก๊สเลย มองดีๆเหมือนถังแก๊ส น่าจะถังแก๊สนะเพื่อนนะ นี่นะครับภาพบริเวณหน้าโบสถ์นะครับนี่ เดี๋ยวเราค่อยๆขยับขยับไปเดี๋ยวเราค่อยไหว้พระนะครับนี่เราค่อยไหว้พระในโบสถ์ก่อนครับสวยดีนะครับ โอ้มีพระพุทธเจ้าปางประสูติด้วยนะครับประสูติ ปางประสูตินี่นะครับนี่ โอ้ข้างในพระอุโบสถก็จะมีภาพวาดนะครับ ภาพวาด ก็จะมีพระนี่นะครับ พระประธานนะครับ อ่า นี่นะครับ อ่าวาดได้สวยทีเดียวนะครับวาดได้สวยทีเดียวเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับธรรมชาตินะครับ แล้วก็วาดต้นไม้ไว้ด้านหลังพระพุทธเจ้านะครับ อ่าเป็นภาพที่สวยทีเดียวนะครับแปลกหูแปลกตาดีไม่ค่อยได้เห็นแบบนี้นะครับ นะก็กราบซะหน่อยนะครับ สาธุสาธุสาธุนะครับขอข้าพเจ้าและแฟนรายการช่องอาเจกมากาเสะทุกๆคนทุกๆท่านนะครับประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องที่คิดนะครับเงินทองมั่งมีไหลมาเทมาครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับปลอดภัยเฮงๆรวยๆครับผมทุกคนทุกท่านครับ นะครับอุปภาพภาพนี้ผมชอบนะ วาดวาดวาดภาพนี้อยู่ข้างหลังพระเหมาะมากเลยนะครับ ดูเป็นธรรมชาติดูดีมากๆแล้วก็แปลกหูแปลกตาด้วยนะครับ หนีเที่ยวแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวไปทำงานต่อครับผม จากบริเวณจุดตรงนี้นะครับเนี่ยเห็นศาลาข้างหน้าเราไหมครับที่มีสองชั้นนะครับเป็นจุดกราบพระอีกจุดหนึ่งนะครับที่เข้ามาทางหน้าวัดก็จะเจอเลยนะครับเดี๋ยวเราไปตรงนี้กันครับเพื่อนๆโอ้โหเป็นการชัดเจนมากนะครับอันเนี้ย มาเห็นตรงนี้นะครับรู้เลยนะครับว่าเป็นถังแก๊สนะครับ นี่ มีเลขบอกนะครับนี่ เห็นไหมครับ ถังแก๊สจริงๆครับแล้วนี่คือลูกกอล์ฟนะครับเขาเอามาทำเป็นระฆังสวยดีนะครับนี่ ผู้จัดทำก็น่าจะเป็นนี่นะครับ <laughs> คนไทยเรานะครับทำอะไรก็จะต้องเขียนชื่อไว้นะครับ นะ คนไทยเราจะเป็นอย่างนี้นะครับตามสไตล์นะครับเขียนชื่อไว้ ทำอะไรไว้ก็เขียนชื่อไว้ครับ อ๋อนี่เป็นค้อนไม้นะอันเบอเริ่มเลยอ๋อเพื่อให้ทนกับการตีนะครับตีได้เต็มที่อะไรอย่างนี้นะครับนี่ นี่นะครับ เป็นถังแก๊สนะครับอยากจะตีให้ดูสักทีเหมือนกันอ่ะ มันจะดังไปไหม นะครับ ขอทีเดียวแล้วกันนะครับแน่นๆเลย ขอให้ชื่อลูกช้างนะครับมีชื่อเสียงโด่งดังนะครับในเรื่องที่ดีนะครับ เจริญเจริญครับเฮงเฮงครับ ทีเดียวแล้วกันนะครับเหมาะๆเลย ดังเปล่าวะ อุ้ยดังแน่เลย อุ้ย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 ไม่ได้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 อุ้ยลั่นเลยนะเพื่อนนะไม่ได้ไม่ได้ทีเดียวพอนะ มีเด็กเรียนด้วยไม่ได้นะครับ เอาเบาๆพอนะครับเห็นก็ทำไม้ใหญ่มาให้ โอ้เสียงดีว่ะ กังวานกว่าระฆังลอยคนคิดเข้าใจทำมากนะครับเอาถังแก๊สมาทำแล้วดังดีด้วยนะครับดังดีกว่าระฆังที่หล่อๆระฆังที่หล่อมามันจะดังมันจะดังกังวานแบบนุ่มหูใช่ป่ะไอ้นี่แสบแสบเลยอ่ะพระตื่นเลยอ่ะ นะครับชื่อเสียงโด่งดังแน่นอนนะครับแบบนี้ดังแหลมเลยอ่ะนะครับเดี๋ยวเข้าไปไหว้พระที่ตรงนี้กันนะครับนี่จุดไหว้พระนะครับไม่รู้ชั้นบนให้ขึ้นป่ะนะครับ ถ้าให้ขึ้นก็จะขึ้นไปด้วยนะครับพาขึ้นไปด้วย ไปนะครับเพื่อนๆเราไปกราบพระข้างในมณฑปกันนะครับ พระองค์กลางนี่นะครับน่าจะเป็นอดีตเจ้าวาดนะครับ แล้วก็องค์หลังนี่เป็นสังฆจายนะครับมีหลวงปู่ทวด นะครับ ผมจะให้เพื่อนๆดูดีๆนะครับดูดีๆเลยนะครับสังเกตที่ นี่นะครับ นี่นะครับที่ดวงตาเจ้าวาดเนี่ยครับนี่ เป็นไงครับ ใสกวิ้ง นะครับ นี่นะครับ ตอนมากราบนะครับถ้ามากราบหน้าท่านนะครับจะเหมือนท่านมองลงมาเลยนะครับมองลงมา ฟังเรื่องที่เราขออยู่นะครับ นี่ นะเป็นไงครับนี่เดี๋ยวซูมซูมมุมนี้ก็ได้ครับมุมที่เรากราบแล้วเงยขึ้นมานะครับ จะเห็นดวงตาหลวงพ่ออย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ นี่ วัดหลักสี่ดอนเมืองนะครับผมไปเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปกราบพระข้างบนครับ หาทางขึ้นยังไม่เจอนั้นเพื่อน ทางขึ้นอยู่ไหนไม่รู้เดี๋ยวดูก่อนนะครับเดี๋ยวพาเดินดูแป๊บหนึ่ง
มันบ่นเขา ไม่ได้บ่นอะไรได้แต่บอกว่าแม่ ทำไมเป็นนี้มาทำไมหยอดตา เห็นไหมมันบอดไม่เห็นลูก
ก็สำหรับคลิปนี้ผมลาไปที่มณฑปหลวงปู่ขาวเลยแล้วกันนะครับนี่ พามากราบแล้วนะครับก็เดี๋ยวลากันไปเท่านี้ครับข้างบนเขาไม่ให้ขึ้นนะครับเขาให้ขึ้นทางศาลาการประเรียนแต่วันนี้เขาไม่ได้ให้ขึ้นนะครับ ลาไปเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ เห็นไหมครับ เหมือนหลวงปู่มองตามเราอยู่นะครับ นี่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เพื่อนๆ เนี่ยเหมือนหลวงปู่มองตามเรานะครับ เรามากราบตรงเนี้ยหน้าท่านเลย พอขอพรไปเหมือนท่านรับฟังเราอยู่เลยนะครับ ท่านมองเรานะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยภาพจากกล้องก็จะได้ประมาณนี้นะครับ มากราบกันเองที่วัดเลยนะครับ วัดหลักสี่นะครับ หลักสี่ดอนเมืองนะครับผม